มามี
What? เฮ้ย ให้ ลิกินเหรอ วันนี้จะมาแนะนำพิกบู2ตัวนะคะ ที่เลี้ยงไว้ อันนี้ตัวนี้ชื่อยูรินะคะ
โอ้
อันนี้1ปีกว่าแล้ว1ขวบแล้วใช่ไหม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
โอ้ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวคุณแม่ถือเองนะ คนนี้ชื่ออะไรนะน้องไม่ดินคนนี้ชื่ออะไร ยูริ
ชื่อบอบอค่ะ
ส่วนคนนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อไอบอ
คนนี้ชื่อ ฟาโล คนนี้ยังไม่ตัดหูเลยนะแห้งเลยเห็นไหมไม่สบายนะคะ คนนี้ไม่สบายแห้งเลยยังไม่ได้ตัดหูเอาแล้วไปเอาผักเอาหญ้าอะไรไปให้มันกินนะลูกมันก็กิน
ไม่สบายอ่ะ
มึงนี่ก็ฉลาดเนาะ
มันไม่
เอา
ฉลาด
ฉลาดเนาะตัวนึงก็กินใหญ่เลยนะไม่ต้องค่ะ
ไหน
ไปเอาอะไรมาให้มันกินนะลูก
เหรอ
ดูมันก็กินนะเอาหญ้าเอาอะไรให้กินไปเอาไปเด็ดมาอีกดิ เด็ดมาอีก มานางก็ไปหาหญ้าหาผักมานะคะ เป็นยังไงบ้าง หายแล้วใช่ไหม หายอย่างโลฮะ โลครับ เห็นมันคือนะไม่ใช่แบบขู่นะมันแบบว่าเป็น ตัวนี้ไม่ค่อยแบบเหมือนไม่ค่อยแข็งแรงอะ่ะ เป็นโรคเกี่ยวกับโพรงจมูกเหมือนคนแบบชอบ เวลานอนก็จะนอนเหมือนนอนกลนอะไรเงี้ย ดูน้องไม่ดิน
โอ้ย เจ็บมือ
เจ็บมือเลยมันกัดเลยเหรอคะ
มันจะ ลิ้นไทยหนูอ่ะ
มันอะไรนะคะ
ลิ้นไทยหนู
อ๋อดินใส่หนูเลยเหรอคะ อ๋อ ดูมันกินใหญ่เลยไปเอาหญ้าอะไรให้มันกินดูดิ มันก็กินเนาะ เห็นไหม เล่นด้วยกันทุกวันนะคะ
ว้าย เชือกเท้า
<laughs> เจ็บเท้าเลยเหรอคะ
เท้าไอ้โล
สั่งให้มันนั่งอยู่นะมันก็นั่งอยู่นั่นอะ ตัวนี้จะ แก่ละ
ตัวนี้เรียกอะไรอ่ะ
ฟาโลมิลินบอกให้ฟาโล sit down สิ sit down
พี่เก้า
sit down
พี่เก้า
อ้าว
เห็นไหม
งง
ฮัลโหลชี้เก้าได้ ชี้เก้าด้านนี้
ยู ตัวนี้ sit down ได้ โอเค sit down แล้วโอ้โหเก่งมากเลย
อุ้ยดู เก่งมากเดี๋ยวหมดแล้ว
สมองช้าไง สั่งไป 2 นาทีก็จะสับ ก็จะฟื้น <laughs> โอ้ยน่าสงสารแห้งเลยดูดิแห้งเลยอ่ะ
ก็กินหญ้า
นี่ มีเชื้อฝรั่งแท้นะดูตาดิ
ก็กินหญ้าด้วย
กินอะไรนะคะ
หญ้าบอกด้วย
กินหญ้าด้วย
บอกพี่ด้วยครับ
มันเป็นโรคมาเยอะมากเลยแล้วสงสารนะแบบจะเอาไปตัดหูก็สงสาร
อยากตามแม่ บอ
เลยแล้วแบบโตแล้วก็เลยไม่ได้ตัดเลย
เย่
ไม่เป็นไรเอาไปเป็นพ่อพันธุ์เฉยๆพอ แต่แบบว่าพ่อของเขาเนี่ยแบบดีมากเลยนะ เนี่ย เดี๋ยวรอให้หายเราจะผสมพันธุ์ใหม่ ตอนนี้ก็จะเป็นตัวเมีย
แต่พี่ตา
อ่ะใส่พี่บ้างใส่พี่บ้าง โอ้โห พี่อยากจะออกกล้องบ้าง โอ้โห โอ้โห อ่ะพี่สั่งให้มัน stand up ดิ สั่งให้โล stand up ดิ
ไหม
สั่ง โล
Up and down up and down
เป็นเดียว
ขึ้น
มันสมองช้าลูกไอโลอะ
ลุกขึ้นด้วย
ฟาโลมันสมองช้า สั่งไปประมาณ2 นาทีถึงจะ
ไอโล
ลุกขึ้น
ไอโลลุกขึ้น
อันนี้ยูริเรียกชื่อก็ไม่ถูก
ลีลุกขึ้น
ยูริลุกขึ้น กลายเป็นนอนเฉยเลย ดู หิวน้ำปะเนี่ย
หิวน้ำไหม
หิวน้ำไหมตัวนี้ตัวเมียนะคะ เคยออกแล้วคอกหนึ่ง11 ตัว
ตอนนี้ตัวเมียวนะ
ออกลูก 11 ตัวเลยอะ
ตอนนี้หนูมีโอ้ย
<laughs> ไหนสวัสดีครับสวัสดีครับ มีขี้ตาติดเนี่ย เอาขี้ตาออกดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ไหนยิ้มดิ ยิ้ม วิ่งกลัวไหม <laughs> วิ่งกลัวไหม
ว้าย
<laughs> อุ้ย
ว้าย
มิลินไม่ได้อาบน้ำเปล่า ดิจามเลยอ่ะ
ไม่ใช่หมีไม่ใช่หมี มิลิน
มิลิน อันนี้มิลินใช่ป่ะ อันนี้ชื่อมิลินใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อมิลิน
อันไหนชื่อมิลิน
ไอโล
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ไอโล
มิลิน เจ้ามิลิน เจ้ามิลิน
ไม่ใช่ไอโลไม่ใช่พี่ลินไอโล
ใช่อันนี้มิลิน อันนี้ชื่อมิลินนะ
อาดาม
<laughs> อันไหน อันนี้ชื่ออะไร มิลิน มิลิน stand up <laughs> อันนี้ชื่ออะไร ชื่อโลนะ <laughs>
ไม่ใช่
โอเค โอเคไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ใช่โล
อันนี้อะไรนะ
อันนี้ใช่
อันนี้ชื่ออะไร
อันนี้ใช่โล มิลิน
อ๋อ อันนี้ชื่อไฮโล นี่มันชื่อยูริ ตัวนู้นนฟาโล จำไม่เคยได้เลยมิลินอ่ะ
ฮัลโหล
อ่ะเดี๋ยวจำศัพท์กันอีกแล้วอันนี้มันยูริ เนี่ยชื่อยูริ
ดูนี่
อันนี้ตัวนี้
ดูนี่
ยูริฟาโล
ฮัลโหล
เก่งมาก
ดูนี่ฮัลโหล
เก่งมากค่ะ
พี่ลิน
มิลิน
โบ ไปไหม
เออ
พ่อ พ่อ เบ ดูแม่แม่พ่อ
อืม
บิลิน
โอเค
ฮัลโหล อันนี้พาโล
ค่ะโอเคถูกต้องค่ะไป let's go ไปปิดประตูปะเดี๋ยวเราจะไปข้างนอกกันปิดประตูเลยค่ะ ไปบอกให้ยูริออกมา ยูริออกมา
ออกมา
ออกมาปะลองปิดดิปิดได้ไหม
ปิดได้ไหม
หนูก็ลองปิดสิ
อ้าว
ปิดเลยปิดทับมันเลย
ทับมันเลย ทับ
<laughs> โลออกไปบอกลิออกไป
รอ
ลิออกไป ลิมันชื่อยูริ
นี่ ออกไป
ลิออกไปลูก
เอาอีกนะ เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ปิดบ้านเร็วๆ
ได้
ไปขอกลับบ้านเราเร็วๆโอเค
ไม่ลงไม่ปิดอ่ะ
ปิดได้ไหม
ลงพี่จะไหว
ปิดยังไงอะ ปิด
ลงไม่เข้า
ลิไม่เข้านะไปก่อนนะ
อีกไม่เข้าก่อนนะคะ
พี่ไปก่อนนะ
ค่อยมาใหม่ก่อนนะคะก็ไปแล้วค่ะ
เฝ้าบ้านหลังนี้ดีๆนะ
ก็ไปแล้วค่ะ